คลิปที่3นะครับผมเปลี่ยนมาใช้ ปลาคาร์ฟ ของน้าเดียวนะฮะ ตัวนี้โดดค่อนข้างหนักนะฮะ ต้องปั่นเรื่อยๆ ไม้แรกผ่านไปฮะ โหนก ไม้สองอีกแล้ว อุดดิ้น อยู่ไหมเนี่ย จะลงน้ำอีก โอ้ยตัวดีครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ กัดปลาคาร์ฟนะเดียวนะ เนี่ยปลาคาร์ฟนะเดียว